อีกหนึ่งอาชีพของปุ่มปุยเป็นอีกหนึ่งสามมาความสามารถที่ต้องบอกเลยค่ะว่าเพราะว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเธอสําหรับว่าที่คุณแม่ป้ายแดงที่ปัจจุบันเธอนั้นได้ตั้งท้องลูกคนแรกเป็นทีเรียบร้อยแล้วกลับการทางด้านปุ่มปุยพันธิพาแน่นอนค่ะว่าถ้าใครได้ติดตามเธอจะได้เห็นว่าเธอนั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากเธอมีแฟนเพจ a c e b o o k ที่มีติดตามหลายล้านคนและเป็นอีกหนึ่งสาวที่ขยันทามาหากินเพราะว่าเจ้าตัวนั้นเป็นเจ้าแม่รีวิว สินค้าเลยก็ว่าได้อีกทั้งยังเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าต่างๆมากมายถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ทั้งสวยและก็เก่งแล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับไอดอลหลายๆคนแน่นอนเขาว่าถ้าใครได้ติดตามถือสําหรับทางด้านสาวน้อยลูกครึ่งไทยจีนที่ปัจจุบันนี้เธออายุ30ปีเจ้าตัวก็เป็นคนที่เก่งมากพอเรียนจบในปร,ปรับปริญญาตรีจากคณะน,นิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏส่วนดุสิตเธอเป็นอีกหนึ่งคนที่มีผลงานในวงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นในด้านของการถ่ายแบบเดินแบบและงานแสดง เรียกเดวาเจ้าตัวนั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่โดดเด่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแสดงความสามารถรูปร่างหน้าตาเรียกเดว,ว่าสวยไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอนปัจจุบันเองก็ถือได้แต่งงานไปแล้วมีครอบครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางด้านหนุ่มอย่างกวินที่ได้มาคบหาดูใจกันมานานเขาได้ตัดสินใจแต่งงานกันและสร้างอนาคตครอบครัวด้วยกันเรียกได้ว,ว่าเธอเองก็ได้มีลูกคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยล่ะค่ะและอีกไม่กี่เดือนก็จะมีอีกหนึ่งคนมาเติมเต็มคำว่าครอบครัวให้สม บูนแบบมาคืนแน่นอนเขาว่าใครได,ได้ติดตามเรื่องราวชีวิตของเธอจะได้เห็นแล้วค่ะว่าเธอน่ะเป็นคนที่เก่งขยนันสู้ชีวิตตั้งแต่เด็กๆเ,เพราะว่วลาสุดเธอเองก็ได้มาเปิดใจผ่านทางไอจีส่วนตัวถึงเรื่องราวในชีวิตวัยเด็กของเธอในตอนนั้นเธอมีอายุเพียงแค่สิบถึงสิปีเท่านั้นและแน่นอนเขาว่าก็ต้องเริ่มทํามาหากินเพื่อครอบครัวกับงานชิ้นแรกของเธอก็คือถักญ่ามุงหลังคาแน่นอนคําว่าค่าตอบแทนไม่มากแต่ทําเยอะๆก็สามารถเก็บเงินก้อนโตได้ ซึ่งตตัวเองก็ใช้ระยะเวลาในช่วงปิดเทอมถึง3เดือนทํางานสิ่งนี้และมีเงินเก็บก่อนแรกในชีวิตถึง10,000บาทและเป็นดิกหนึ่งความภูมิใจในวัยเด็กของเธอที่สอนให้เธอขยันอดทนและก็ส่งผลมาจนถึงปัจจุบนันทําให้เธอกลายเป็นสาวสู้ชีวิตประสบความสําเร็จในตอนนี้นะคะ